คืนนี้ คืนนี้เป็นคืนที่สามนะที่ทางคณะสงฆ์ในสวด วันนี้สวดอภิธรรมมัตถสังคหะนะ อภิธรรมบวกอัฏฐะบวกสังคหะสังคหะแปลว่าการรวบรวม นะ อัฏฐะแปลว่าความหมายหรือว่าประโยชน์ อภิธรรมะนะของธรรมะอันยิ่งอันยิ่งใหญ่นะ บทสวดนี้เป็น หลักสูตรของนะประโยคเก้านะของคณะสงฆ์ นะซึ่งอาตมาก็ได้เรียนนะ มาพอสมควรแต่ว่าก็ไม่ได้แตกฉานอะไรนะก็พอรู้บ้าง หัวใจหลักท่านอธิบายไว้ประมาณสี่อย่างนะ จิตนะ ความนึกคิดนะของคนเราจิตใจอ่ะนะจิตนะจิตตังนะ เจตสิกังนะ สิ่งที่เกิดในใจนะ จิตเจตสิกรูปนะดินน้ำลมไฟที่รวมกันเป็นรูปร่างร่างกายของเรารูปร่างนะ นิพพานนะ ความดับนะ นะ ถ้า ดู ถ้าแปลงไปดูศัพท์เดิมนะจากนินะจากนิพพาน จากพานะนะ ไปดูศัพท์เดิมเป็นวอแหวนนะจะเป็นนิวานหรือนิรวาน แปลว่าออกจากเครื่องนะออกจากเหล็กเครื่องร้อยรัด ฉะนั้นศัพท์เดียวกันบางทีแปลงไปความหมายก็จะเปลี่ยน นี่คือหลักธรรมสี่อย่างที่ท่านอธิบาย ขยายความทั้งเก้าปริเฉทนะ โดยปกติแล้วนะทางคณะสงฆ์ นะส่วนมากจะสวดเฉพาะในเมืองนะในเมืองก็จะสวดนะสวดแค่สี่ปริเฉทสี่สี่ท่อนนะ แต่สี่ท่อนเราไม่ได้ไม่ได้สวดเต็มเพราะว่า ท่านจะสวดเสียงยาวนะกว่าจะ สวดแต่ละคำก็นาน แต่ของวัดเราสวดแบบธรรมดานะก็เลยสวดได้ทั้งเก้าปริเฉท นะเพราะว่าทาง Wat Sai Ngam ของเรานั้นคืนแรกจะสวด นะมาติกาแล้วก็อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์แปลคืนที่สองสวดปัจจยวิภังค์แล้วก็ศาสนัย คืนที่สามก็จะสวดอภิธรรมมัตสังคหะนะอันนี้คือ นะปฏิบัติมานะอยู่เป็นประจำนะ ฉะนั้นบทสวดนี้ค่อนข้างจะนานใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง นะ นะก็ถือว่า ญาติโยมได้ฟังของที่ยังไม่เคยฟัง บางที่เคยฟังมาแล้วก็ฟังย้ำๆหลายๆครั้ง นะเราก็จะได้อานิสงส์นะในแต่ละครั้งนั้นนะมากบ้างน้อยบ้างนะทาง นะวัดก็พยายามที่จะนำเสนอนะ นะให้มีความ แตกต่างจาก นะวันแรกถ้าเราจะเอาแค่อภิธรรมทั้งสามคืนเลยมันก็ได้อยู่แต่ มันได้ประโยชน์น้อย ถ้าเราสวดสามคืนเราได้ทั้ง นะ ประมาณสักห้าบทนะ นะห้าบทนะ วันแรกก็สองบทวันที่สองก็สองบทวันที่สามก็หนึ่งบทฉะนั้นได้เยอะนะ ระหว่างเราสวดบทเดียวสามคืนกับสวด นะสามคืนห้าบทมันต่างกันนะอานิสงส์ก็ต่างกัน นี่คือ นะเป็นเอกลักษณ์ของวัดเรานะ ญาติโยมก็จะได้ฟังของใหม่ๆอาจจะช้าบ้างสวดนานบ้าง ก็ถือว่าญาติโยมได้ฟังนะ เต็มด้วยนะเต็มเต็มพิกัดนะเต็มบทนะทั้งเก้าประเขตนะ ในเมืองเขาไม่ได้สวดเยอะขนาดนี้ฉะนั้นวัดเราก็โชคดีญาติโยมที่มาจากไกลก็ได้ฟังนะของแปลกๆนะมาวัดเราก็ได้ของใหม่ๆนะเป็นเป็น บรรยากาศใหม่ๆทั้งที่สวดอภิธรรมเหมือนกัน แต่อภิธรรมคนละหมวดนะนี่คือสิ่งที่ ญาติโยมนะสามารถที่จะนำไปใช้ได้โดยเฉพาะคำย่อ นะเขาจะ พวกเราคงจะเคยได้ยินบ้างจิเจจิเจรุนินะส่วนมากท่านบอกเจเจรุนิแต่ของอาตมาจะใช้จิเจรุนิ เพราะว่ารูรูปมันเป็นรูมันไม่ใช่รูนะแต่รูปเป็นรูปนะนะ นะจิเจรุนินิรุนิรุนิรูเจจินะอันนี้คือเป็นคาถา ญาติโยมสามารถที่จะนำไปท่องได้ก่อนนอนหรือว่าหลังจากตื่นนอน ก่อนทำงานก่อนเดินทางต่างๆนะล้วนจะเป็นคาถาที่ทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดความสงบจิตใจมีกำลัง เราจะได้มี นะกำลังในการต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆนะวันนี้ช่วงบ่ายญาติโยมคงจะได้ยินข่าวใหญ่นะแผ่นดินไหวที่ประเทศพม่าที่เมืองบันดาเลมันดาเล แต่สุดท้ายนะมันกระเทือนถึงกรุงเทพนะตึกถล่มนะ อาคารที่สร้างยังไม่เสร็จนะ มีคนงานอยู่เยอะ นี่คือเหตุการณ์ที่บางทีเราไม่คิดว่าจะเป็นไปได้นะ ความตายของคนเรามันไม่แน่นะ บางทีพอถึงเวลา นะไม่รู้จะตายตอนไหนนะความไม่แน่นอนของชีวิตของคนเราฉะนั้นเราอย่าได้ประมาทในชีวิตนะ เรายังไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่อีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่รู้เพียงแต่ ในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีขอให้เราใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดทั้งแก่ประโยชน์ส่วนตัวและก็ประโยชน์ส่วนรวม ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ชีวิตของเราก็จะมีคุณค่ามีความหมายเกิดมาแล้วนะเราก็จะไม่เสียชาติเกิด สำหรับพรุ่งนี้นะญาติโยมก็ นะต้องมาก่อนเที่ยงนะเพราะว่าเริ่มประมาณเที่ยงฉะนั้นหลายๆอย่างก็ต้อง นะต้องบอกญาติโยมที่จะมาร่วม นะเผานะ พรุ่งนี้นี่ต้องบอกให้มาก่อนเที่ยงนะเพราะว่าทางพระจะสวดประมาณเที่ยงตรง นะแต่นี่คือของวัดเราเพราะตอนเย็นก็จะได้เก็บกระดูกแล้วก็จะสวดนะสวดมนต์ตอนสวดตอนค่ำนะ อันนี้คือข้อปฏิบัตินะ แม้แต่หลายๆอย่างต้องมีการปรับปรุงไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆจะทำให้งานของเรานั้นนะนะพัฒนาขึ้นไปได้ตลอดนะถ้าเราจะอยู่แบบเดิมตลอดบางที นะมันก็จะ นะต้องมีดีกว่าที่เราทำอยู่นะขอให้เราพยายามนะร่วมด้วยช่วยกันและรักษาเวลานะเนื่องจากนะช่วงนี้ช่วงพรุ่งนี้นี่กิจกรรมมันจะเยอะนะ นะก็ต้องพยายามบริหารจัดการเวลาให้ได้นะ ส่วน นะพระสงฆ์ก็นะถ้าเจ้าภาพนะให้นิมนต์เจ็ดรูปของเรามีสี่และนิมนต์มาอีกสามก็จะมีเณรบวชนี่ก็บวช ฉันเช้าเสร็จประมาณสองสองโมงเช้าก็ ฉันเช้าเสร็จเราบวชเณรต่ออันนี้คือญาติโยมต้อง นะให้คนที่จะบวชต้องโกนหัวเสร็จแต่เช้า นะจะได้ไม่ถึงเวลาจะได้ถึงเวลาที่จะเคลื่อนศพขึ้นสู่เมรุก็จะได้ นะ ทำได้สะดวกขึ้นยิ่งเราขึ้นได้เร็วยิ่งดีนะ ถ้าเราจะไปรอขึ้นใกล้ๆเที่ยงบางทีมันไม่สะดวกนะฉะนั้นถ้าเราเอาขึ้นก่อนนะสะดวกตอนไหนขึ้นตอนนั้นนะขึ้นเสร็จก็เสร็จไปเลยได้ทำอย่างอื่นนะอันนี้คือพรุ่งนี้สุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางเจ้าภาพทุกๆทุกๆคณะแล้วก็ญาติโยมที่ได้มาร่วมฟังพระสวดพระพิธรรมมัทสังขารในวันนี้ นะจงมารวมกันเป็นตบะเดชเป็นเดชะเป็นเป็นพลวะปัจจัยส่งไปให้ดวงวิญญาณ ของคุณแม่เสถียรพรหมงามตลอดถึงเหล่าเทวดารักษ์สรรพสัตว์ทั้งหลายวิญญาณบรรพบุรุษทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายพระมิยักษ์ทั้งหลายโพธิสัตว์ทั้งหลาย ได้อนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ